สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนวันนี้
วันนี้เป็นไปร้านกาแฟค่ะ 오늘은 한국의 휴일이어서 오늘까지 그래서 카페를 가고 있습니다.
ดมอะไรนะ
야동.
ชอบไหม ชอบยาดมไหม
아, ดีดีลิซ่าชอบเหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพากันไปที่
ไปที่ร้านกาแฟค่ะ
ร้านกาแฟครับผม วันนี้จะพาแชมินไปร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าแชมินจะกินอะไร แชมินจะกินอะไรวันนี้
เชมินจะกินกาแฟ
เชคิดว่าแชมินจะกินขนม
ดมกาแฟ
เชคิดว่าจะกินแชมินจะกินขนมมากกว่า
ขนม ขนมเค้ก
อืม
บางครั้งเชมินไม่ชอบ
โอ้แชมินไม่ชอบโอ้โอเคครับ
หวานมาก
เดี๋ยวไปดูกันที่ร้านกาแฟนะครับ
ครับผมสาธุ
อะไรนะ
หลวงพ่อทวดหลวงพ่อเพชรค่ะ
หลวงพ่อเพชร
หลวงพ่อเพชร
อะไร อันนี้อะไร
หลวงพ่อทวด
หลวงปู่ทวด
หลวงพ่อทวด
ทำไมรู้
รู้แล้วเชมินไปเชมินเรียนแล้ว
อ๋อ อ๋อ
สัพเพสัตตา
<laughs>
สัตว์ทั้งหลาย
สาธุ
สาธุทุกคนเรามาถึงแล้วค่ะ
เราอยู่ที่ไหน
ที่นี้ร้านกาแฟนะคะ สวยๆ
ตอนนี้เรามาถึงร้านกาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกาแฟไหม
กินกาแฟไหม
กินกาแฟกันไหม
แน่นอนค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกัน กินได้ไหม
ได้
ลาเต้ที่ไทย ลาเต้ที่ไทยหวาน
รู้
ลาเต้ที่เกาหลีไม่หวาน
ไม่หวานเด้ข้าว่าโอยักต้องการน้ำตาลพูด
บอก
บอก
ทำไมไม่ยิ้ม <laughs>
บอก
คนเยอะมาก ร้านกาแฟที่เกาหลีคนเยอะมาก
บอกน้ำตาลมิมิอร่อยอร่อยแต่ที่ไทยกาแฟอร่อยเหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวเราจะไปชมชองชี ชมวิว
ทำไมวันนี้ไม่สวย
สวยชมินสวยทุกวัน เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศร้านกัน
ตูดของเส
ฮะ
ตูดของเส
อะไรนะ
ตูดของเส
ตูด
โอ้นี่นี่นี่ตูดของเส จริงๆ อันนี้อร่อยมาก อันนี้7,200 วอน เท่าไหร่ ไทยบัต
100 กว่าบาท
100
ประมาณ
ไม่แพงมาก แพงไม่ชอบแพง ไม่อีก โอ้อันนี้เทมินชอบที่สุด cinnamon classic cinnamon roll 주인님 어디? 야, 너 되게 무섭다. ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรนะ มาม่าโอ้วันมา มาวัน
ร้อนไหม
엉덩이 뜨거워.
ร้อนเหรอ
ไม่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 
โอ้ที่รักวิวสวยมากตรงนี้
จริงเหรอ
จริง วิวสวยมาก
วันนี้เกาหลีอากาศกี่度
องศา
กี่องศา
วันนี้30กว่าองศา
31
35มั้ง
35 อ๋อ
ไม่ถึงหรอก30
อ๋อโอ้ตัวส
โอ้ยอยากกินนะ วัสวัสมี energy หรือยัง
มี energy แล้วแต่ นิดหน่อย down down down
ไปไหน
ไปบ้านเทมิน เพราะว่าเทมินตกใบ
ใช้มินเหมือน
เทมินเหมือนตกใบ
อืม
เทมินไปบ้าน เทมินห้องเทมิน
<laughs>
เทมิน ไม่
ใช้มินกลัวแมลง
펄펄 이렇게 honey honey 봐봐 여기 여기
อ๋อผึ้ง
진짜 많아. 벌 뭐 벌
ผึ้ง
ผึ้งเยอะมาก นิดหน่อยผึ้งนิดหน่อย
วันนี้สนุกไหม
สนุกมาก
บรรยากาศเป็นไง บรรยากาศรู้ไหมบรรยากาศ
อากาศไม่ดี
บรรยากาศ
อ๋อบรรยากาศ
경기
บรรยากาศดีมาก
경치
เห็นไหมทุกคน
แค่มินเสกชอบต้นไม้นี่
ที่รัก อ๋อสวยสวย
ต้นสน ต้นสนเกาหลีสวยมาก สวยเหมือนแชมิน ไปเล่นน้ำไปนุน
เล่นอะไร
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ บายบายทุกคนเชมินจะว่ายน้ำ
อะไรนะ
เอ๊ะ Three, two, one.
ไปเลย
ดอกไม้
สาลาย
ดอกไม้น้ำ 물꽃 있어ดอกไม้น้ำ ทะเลทะเล อันนี้นี่อาหารทะเล กินไหมกินได้ไหม
คิมสาลาย
โอ้ปลาปลา โอ้ปลา
น้ำใสมาก
มีปลา
มี
นิดหน่อย เป็ด ได้ยินไหม อ่า เป็ด เป็ดเป็นคนเกาหลีใช่ไหม
อ๋อเป็ด
อ๋อ ได้ไหมพูดภาษาไทยได้ไหมคะ
มีคนคุยกับเป็ดแล้วหนึ่ง สวัสดีเป็ดหรือยัง
สวัสดีเป็ด
สวัสดีคอยเดขึ้น
สวัสดีเป็ด
มือด้วยมือ
สวัสดีเป็ด
สวัสดีค่ะเป็ด
สวัสดีค่ะเป็ด
เออ
สองคน
สองตัว
สองตัว
เออ ดีดีดี ไปไหน
ไปว่ายน้ำ
ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนมาก ไปว่ายน้ำ เพราะว่าร้อนมาก
โอ้ยสวัสดีเป็ดหรือยังเป็ดเป็ด
ไปไหน ที่ไหนคะ เป็ดเป็ด มานี่มานี่ เป็ดเป็ด มานี่มานี่ มีขนม
โกหก
โกหก
น้ำใสมาก
น่ากลัว
กลัวไหม
갑자기 이거 녹아 이렇게 아이스크림.
ถ้ามาตอนเย็นจะสวยไหม 저녁에 오면 예쁜 것 같아. โอ้โอ้โอ้มีสามตัวสามตัว
สามตัวสามตัว โกกาโกกา
ฮะ
โกโกกา
อันนั้นไก่ไม่ใช่เหรอไก่
발 이렇게야 봐봐 발. 오 이렇게 봐봐. 뭐야 봐봐 봐봐 이렇게야 봐봐.
ไหนไหน สวัสดีหรือยัง
ว่ายน้ำเก่งมาก
สวัสดีหรือยัง
สวัสดีสวัสดีเจ้า 어 여기 안 깊어 자기 봐봐. 안 깊어.
อืม
그치?
อืมไม่ลึกไม่ลึก
어ไม่ลึกไม่ลึก
น้ำไม่ลึก
공
โอ้
수영했어 방금 뭐.
เป็ดกินอาหาร
진짜야?
อืม เป็ดกินอาหาร
이라 이거 녹았어.
โอ้ นั่งร่มใต้ร่มต้นไม้นะครับ บรรยากาศ วันนี้สนุกไหม สบายไหม นั่งนี่สบายไหม
สบายมาก
วันพักผ่อน
พักผ่อน
쉬는 날 วันพักผ่อน
วันพักผ่อนรู้แล้ว
รู้ใช่ไหม โอ้เชมินที่นี่บรรยากาศดีมากเนาะ บรรยากาศรู้ไหม
บรรยากาศโอ้บรรยากาศที่นี่ว่าที่สุดยอ
<laughs> ดีที่สุด
ที่สุดมาก
เออนี่นี่ดูดูดู
ถ้าว่าคนไทยใครอาศัยที่เกาหลีอย่างเหนือเกาหลีเหนือ
ไม่ใช่เกาหลีเหนือ
อ่าไม่
ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
เออ
มานี่กาแฟ
ชื่ออะไรกาแฟชื่ออะไร
ชื่อ Breuda Breuda
อ๋อนู่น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 นะครับผม ป้ายร้านนี่
Breuda
นี่คือป้ายร้านนะครับ
Breuda
โอเค ถ้าใครอยู่ที่นี่ที่ไหนนะ พาจูเหรอ
พาจูไม่โพชอน
อยู่นี่โพชอนเหรอ
โพชอนไกล
ใกล้กับโพชอน
양주 의정부
โอเค ถ้าใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็มาได้
พาจูไม่เป็นไร
ใกล้กับมาจังฮูซู
มาจังฮู
สะพานแดง
สะพานแดง
ทารีปัลกัน
โอ้
สะพานแดง สีแดง
สีแดง
โอเค
สะพานแดงนี่นี่
แต่ว่าวันนี้ร้อนนิดหน่อยเนาะ
นิดหน่อย ไม่แอฟริกา
แอฟริกา
เออแอฟริกา
แต่สวยนะ ดูบรรยากาศนี่ นี่นะครับ
บรรยากาศ
ตรงนี้นะครับ เดินสามารถเดินอ้อมแม่น้ำเดินอ้อมได้เลยนะครับ นู่นเดินไปนู่นอ้อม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 มาแล้วก็มานี่ ขึ้นร้านกาแฟตรงนี้นะครับ แต่เราไม่ไปใช่ไหม ไปไหมนู่น
ไป
ไม่ไปนะ
วันนี้ไม่ไป
ร้อน
แต่ไม่อากาศดีมากอากาศไม่ร้อน
ตอนที่อากาศดี
ตอนที่อากาศดี
เราจะมาอีก
เราจะไม่
อุริโตนกว่า นาจุงเอครั้งหน้าถ้าอากาศดีๆ
อีก 다시 또 익사크루 뭐지?
อีกสักครู่หนึ่งอิตากา
아, 있다. 익사크루. <laughs> 믹스. 믹.
วันนี้พาแชมินมากินกาแฟนะครับบรรยากาศดีมาก
Seas from coast to coast to find a place I love the most, where the fields are green, see you once again, my love.
ยังไงวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะครับ อยากให้เราสองคนไปเที่ยวที่ไหนในเกาหลีหรือว่าทำคลิปแบบไหนก็บอกได้นะครับผม พวกเราจะทำให้ดูบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน พูดอะไรหน่อย
วันนี้เทมินเลเซกไป
ทำ
นำ
ไมพูดภาษาไทยเก่งมาก
맞다. 오늘 경기 북부에 있는 예쁜 카페에 왔습니다.
ถามไหม
그 다음 너무 예뻤고 지나갈 때 여기 안 보이는데 호수 진짜 예뻐요. 그래서 꼭 와보면 좋겠습니다. 그리고 날씨가 요즘 너무 많이 더워요. 지금 다 휴가를 보내고 계실 텐데
อืม
건강 주의하시고 유 의하시고
อืม อืม
그래 서 여러분들도 꼭 여기를 와보시고 많이 많이 봐주세요.
อืม
만약에 다음에 이런 내용의 비디오가 궁금하다, 이런 내용을 보고 싶다 하면은 댓글로 주시면 저희가 그 내용을 찍어보겠습니다.
โอเค
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับผม วันนี้เราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อันยองเซโอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า